ยืนยันจากผู้บริหาร vivo X200 Pro mini เรือธงฟีเจอร์รุ่นจัดเต็ม จอกระทัดรัดมีจริง มีข้อมูลว่า vivo X200 Series เตรียมที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่จีน ในวันที่ 14 ตุลาคมนี้ครับ ซึ่งตามข้อมูลก่อนหน้านี้คาดว่าในปีนี้จะมีทั้งรุ่น X200 X200 Pro และ X200 Pro mini ด้วยครับ ล่าสุดทางไวโบก็เหมือนจะยืนยันว่ารุ่นมินิมีจริงครับโดยในโพสต์ล่าสุดของรองประธานฝ่ายแบรนด์ และผู้จัดการทั่วไปฝ่ายกลยุทธ์แบรนด์ และผลิตภัณฑ์ของ vivo ที่โปรโมท brand ambassador คนใหม่ของ vivo X200 Series ซึ่งในภาพก็เหมือนการโปรโมททีเซอร์ปกติ แต่ที่น่าสนใจก็คือรุ่นที่ใช้โพสต์นั้นระบุชัดเจนว่า vivo X200 Pro mini จึงเหมือนเป็นการยืนยันว่าชื่อรุ่น vivo X200 Pro mini มีอยู่จริงครับ และด้วยชื่อเต็มนั้นมีคำว่า Pro เท่ากับว่าฟีเจอร์และกล้องจะได้มาชุดเดียวกันกับรุ่น X200 Pro เพียงแต่มีหน้าจอที่เล็ก และขนาดกระทัดรัดกว่านั่นเองครับ ส่วนสเปคของ vivo X200 Series ก็ค่อนข้างชัดเจนว่าจะใช้ชิป Dimensity 9400 และ vivo ก็จะมีชิปเสริมอย่าง Blue Crystal ที่จะเข้ามาช่วยประมวลผลเพิ่มเติม ให้ตัวเครื่องได้ดียิ่งขึ้นครับ